Your turn to ban.
สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมโดม 23x เกมที่ชื่อว่า Dota 2 นะครับผมนะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
5 seconds remaining.
วันนี้มาเก็บ rank ครับใครที่เข้ามาครับฝากกดไลค์ด้วยนะเกมนี้เป็นเกมยาวๆเลยนะครับไปดูกันเลยนะอ่ะโอเคนะครับผมเล่นในส่วนของ offlane นะครับทำการแบนในส่วนของ Sniper ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และตัวที่ผมจะเล่นนะฮะ offlane เหรอตัวที่ผมน่าจะเล่นที่สุดคือตัว Axe โอเคนะครับผมอยากเลือกมาเป็นตัว
10 seconds remaining.
Axe เนี่ยเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ดุดันนะครับแล้วก็น่าจะมีประโยชน์ในส่วนของอันนี้เป็น safe lane นะ ผมไป offlane ตัวเดียวๆเลยนะครับ Axe เนี่ยก็ไอเทมแรกน่าจะเป็นในส่วนของ Buckler แล้วก็Tango แล้วก็ จริงๆแล้ว Axe เนี่ยมันน่าจะมีตี creep ด้วยไหม Axe ไม่ค่อยตี creep เท่าไหร่นะแต่ว่า เขามีอะไรกันมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวของ Strix อ๋อมี135 Strix ไม่พอนะ135ไม่ได้เหรอ คิดว่านะTango โอเคน่าจะสวยอยู่นะครับน่าจะพอได้อยู่ สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขยับจอสักนิดน้อยนะครับเพราะว่า stream นี้นะฮะก็ ไม่ใช่ stream ผมอัดวิดีโอนี่หว่า ลืมเองนะลืมเองอะไรเองนะฮะ โอเคนะครับปึ๊กก็ให้น่าจะแถวๆนี้บอก น่าจะประมาณนี้แหละ ปึ๊ก ประมาณนี้ โอเคน่าจะประมาณนี้คิดว่าน่าจะโอเคปึ๊กก็ให้ มาดูครับมีใครมาบ้างนะครับซิอุสนะฮะ โอ้อย่างเข้มกันเลยนะอย่างเข้มกันเลย อันดรอสดรอเรนเจอร์ปัก แอ็กซ์วิสด็อกเตอร์พี่ผมเล่นวิสด็อกเตอร์พี่ชายผมนะพงศิวนะฮะแล้วก็มีชาโดว์ เกมสโตรกแล้วก็สลาร์กก็ค่อนข้างที่จะได้อยู่นะ โอ้ไวเปอร์เหรอ อ๋อไวเปอร์เหรอ น่าจะดีอยู่น่าจะดีอยู่น่าจะพอไหวอยู่น่าจะพอไหวอยู่ลองดูลองดูลองดูไวเปอร์น่าจะพอไหวอยู่ คิดว่านะคิดว่านะ โอเค here we go หลังตรง หลังตึง หลังตึงหลังตึงตึง ตึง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 ขอตึงตึงหน่อย หลังติดเบาะเลยนะ โอเค ทำเกมเร็วนะฮะ
Team in Axe.
มาเลยนะครับ ก็ใส่ท่า3ไปแน่นอนนะฮะ ในส่วนของ
Axe charges.
Axe Target
Prepare for battle.
Prepare to battle โอเค to here we go
Into war's teeth.
มาช่วงของต้นเกมนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง
Axe goes.
แอคกำลังที่จะมาที่ rune นะฮะ
To battle.
แล้วก็พร้อมที่จะ battle นะครับ ใครมากับผมเนี่ยโอ้เป็นกริมสโตรกนะครับ ส่วนพี่ชายผมวิสด็อกเนี่ย โอ้ ชุดสวยเลยนะ อยู่ด้านบนนี่ โอ้ ชุดแกอย่างเท่เลยนะกินแกเนี่ย เหลือรับประทานจริงไปดูพี่แอคผมหน่อยสิ
To the enemy!
ยูเรียนรามานี่นะ พี่แอคผมอยู่แถวนี้นะ ไม่ไหวปะวะ แอคไม่ได้ใส่ชุดด้วยเนี่ย ไม่หล่อเลยไปดูหน้าของเจ้าหน่อยสิ
30 seconds to battle.
โอ้ my god บู27 วินาทีครับโอ้โหดูขวานมันดิ โอ้ท่านผู้ชมครับ ดูขวานมันดิ โอ้โหแอคมันคือนักรบนะครับ แอคคือนักรบ แอคคือนักรบ 13 แล้วไป
Good day to fight.
เราต้องมาเอา rune นี่9 8 7 6 5เอ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอ
Axe attacks!
The battle begins.
มีสิ แน่ผมได้ rune นะ
Let the carnage begin.
ได้ rune แล้วได้ rune แล้ว ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อย
Rest is for the dead.
โอเค ผมได้ rune แล้ว ผมได้ rune แล้ว สวยสวยครับ สวยอยู่ครับ โอ้ สวย first blood ได้ครับผม พงซิลนะครับ first blood ไปแล้วนะครับผมในส่วนของการ
Axe runs.
first blood Underlord หรือเปล่า Underlord น่าจะเรียบร้อยไปหนึ่งนะฮะ Underlord นะ Underlord โดนพงซิลจัดไปฮะ
Cut and run!
ผมน่าจะเอา stick มาสักหนึ่งนะ มันน่าจะเอาไว้ดีดเป็นในตัวของ mana เล็กน้อยถึง ปานกลางนะครับของแอคน่าจะต้องมีโอ้โหแล้วเจอไวเปอร์เพชรสุพรรณอย่างนี้อย่างเจ็บเลยนะฮะ
Enemies need killing!
โอ้โหเข้ายากอยู่
Forward!
กิมสโตกจัดให้พี่หน่อยลูก กิมสโตกจัดให้พี่หน่อยจัดให้พี่หน่อย เอ
Whet my blade!
อ โหไม่จัดเลยอะไม่จัดเลยอะลูก ลูกไม่จัดเลยอะโหไวเปอร์กดขี้แตกขี้แตนแล้วเนี่ยไวเปอร์กดขี้แตกขี้แตนแล้วเนี่ยไวเปอร์เนี่ยไวเปอร์มาเวล2แล้วเหรอไวยังอะอึ๊บเดี๋ยวเถอะ
Cut and run! Forward! Axe brings the axe.
เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องทำไมเลนนี้มันมาไวเปอร์ตัวเดียววะ ผมยังไม่ค่อยมีนี่เท่าไหร่นะ
Good day to fight. Axe defies you.
นายไปอ๋อโอเคยืนไปยืนไปยืนเลนไปยืนเลน ไป
Enemies need killing.
ไวเปอร์มันกดอยู่แล้วฮะไวเปอร์มันกดอยู่แล้วครับทำใจครับทำใจนะครับทำใจได้เลยนะครับ เพราะว่าไวเปอร์เนี่ยมันกดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ
Axe runs.
เอสรานนะฮะเอสราน
To the enemy!
โอเค ดูบดีดูเรียนบดีโอ้โหดีนายอีกเดี๋ยวรับประทานจริง
Axe goes.
Axe takes all.
โอ้ได้มาหนึ่ง Viper เหรอ
To battle!
อ๋อ เกือบ ผมยังเลเวลกันไม่เยอะนะคิดว่าจะออก คอหรือ ว่าออกไอ้นี่ดีกว่ามั้ง
Rest is for the dead.
ดีนายแม่นเหรอก็ต้องเผาหัวนะฮะเผาหัวไป
<laughs>
เผาหัวไป
Axe charge, fight if you can!
ต้องเผาหัวไปนะครับ เท่าที่ได้นะครับ ไม่งั้นฆ่ามันไม่ได้เลยนะฮะ
Axe!
ปึ๊บปึ๊บ นิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับ
Into war's teeth.
เอาไว้เผาหัวมันนะ ข้างเรารู้สึกว่าจะเจอไวเปอร์ตัวเดียวนะครับผม
Take prove yourself.
The strong take what they desire.
ไปเด ไปเด สวยครับผม 0-2 จอเรนเจอร์ครับป้องเท่งไปหนึ่งนะครับ
Good day to fight.
ยูโซก็มาเดนะครับมึงไม่ได้ deny creep แน่นอนตอนนี้แอคกดเล็กน้อยอย่างปานกลางนะครับ
Forward.
ดีอยู่ deny ไป deny ทีนึง มาได้นะฮะมาได้นะครับ
Axe runs.
ฝั่งนี้มันไปไหนมันมาเนี่ยอ๋ออยู่นี่เหรอซีอูดซีอูดมันยืนทำอะไรของมันเนี่ย
To battle!
ซีอูดมันยืนทำอะไรของมันซีอูดไม่เข้ามานะฮะซีอูดไม่เข้ามาไม่เข้าใจเหมือนกันมันยืนทำอะไรของมันเนี่ย ตกลงกันไม่รู้เรื่อง เลยเนี่ยซีอูดนะฮะ
Enemies need killing!
อ๋อให้ทิปผมด้วยเหรอ มาแล้วสินะซีอูดโอ้โหมาถึงก็ผ่าเลย
Cut and run!
คือให้เป็นการให้เลเวลเหรอ การให้เลเวลเหรอนี่ผมให้เลเวลเพื่อนอยู่นะ
Rest is for the dead.
โอ้โหมีช็อตเลยช็อต thank you thank you โอ้โหเจ็บ ผมบอกเลยเจ็บดอกนี้เจ็บ
To the enemy!
ไอซีอูดมันมานี่เจ็บนะฮะ แอคนี
Axe rises in rank.
่ ผมว่าแรกๆน่าจะอัพ2นะ
Axe charges. Show your worth.
เอาดิผมก็มาดิ ทีหนึ่งแล้วก็ถอยเอาดิ
Into war's teeth.
ในเมื่อมันสู้ไม่ได้ระยะใกล้อ่ะก็เอาระยะไกลไปกินแล้วกัน เอาระยะไกลไปกินแล้วกัน
Axe goes.
เอาระยะไกลไปกินแล้วกัน
Show your worth.
เอาระยะไกลไปกินแล้วกันเอาระยะไกลไปกินแล้ว กัน
Cut and run!
ก็เกือบอะครับไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับไม่ใกล้ก็ใกล้เคียงครับไม่เป็นไรตอนไป ปล่อยมันกลับไป
Attack!
มันอาจจะไม่ตายครับ โอเค nice
Your natural talents weren't quite enough.
NIC nice
To battle!
แมว โอเคซีอุดมานี่นะขนมเลยนะ ซีอุดมานี่เหรอข้างบนเป็นไงครับเนี่ย
Forward!
โอ้โหสวยครับ 04สวยครับข้างนู้นทำไมมันสด จังวะ
Good day to fight!
Dire's courier has been killed.
Unpredictable. Fight if you can!
God's is more helpless.
ไปแอคไป ไปแอคไป
Into war's teeth!
แอคไป แอคไป
Prove yourself!
โอ้เจ็บว่ะ
Axe is under a you and what army?
<laughs> แววเลย ตายเลยแล้วผมนะ <laughs> ดอกที่วอสวยนะไม่ควรตายเท่าไหร่นะควรตาย
Axe lives to cut again!
แมว Axe swift to nap the game แมว
Axe goes.
I'll take that.
โอเค
Axe runs.
good ตอนนี้แอคนะครับก็กำลังจะได้ของอยู่นะครับ โอเคครับ
Here comes the axe.
ท้าต่อนะครับผม Here come VX 3x โอเค
Axe charges.
To act to charge it Step up สวย
Enemies need killing.
วู้วู้วู้อึบ Highlight It's a highlight It's a highlight ผมยังไม่อัพคอเลยนะ นี่จะอัพแอคสายนี่เลยนะเนี่ย แอปสาย 2-3 ฮะ
To the enemy!
ไปเด
Fight if you can!
เอาเดก็เอาเดก็เอาเดก็เอาเด ก็เอาเด
Rest is for the dead.
เออ ก็เอาเดเอาสิได้สิได้สิอุดได้เดได้เดเฮ้ยเจ็บเว้ยเจ็บเว้ยเจ็บเว้ยเจ็บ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 เดี๋ยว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 มาแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึง
To battle! Rest is for the dead.